กราบสาธุ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเสียงเกล้า และสวัสดีญาติธรรมทุกๆท่าน วันนี้ช่องสร้อยสายธรรมะ จะขอนำเสนอ โอวาทธรรมคำสอน หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันหนึ่ง มีลูกศิษย์ได้ถามหลวงปู่ดู่ว่า ทำไมเราต้องห้อยพระครับ หลวงปู่ดู่ท่านเมตตาตอบลูกศิษย์ว่า กำลังใจของคนเราไม่เท่ากัน เรามีเวลาเผลอได้ เพราะเราไม่ใช่พระอรหันต์ ถ้าจิตเป็นพระ ก็ไม่ต้องห้อยก็ได้ หรือถ้าทำเป็นแล้ว ก็ไม่ต้องห้อยก็ได้ ลูกศิษย์ถามหลวงปู่ต่อไปอีกว่า บารมีพระช่วยได้จริงหรือ หลวงปู่ดู่ท่านเมตตาตอบลูกศิษย์ว่า ถ้ากรรมไม่หนักมาก พระก็ช่วยได้ แต่ถ้ากรรมหนัก พระช่วยไม่ได้ ตอนตาย ถ้านึกถึงพระ ก็ยังได้ไปสวรรค์ ลูกศิษย์ถามหลวงปู่ดู่ต่อว่า จะทำอย่างไร จึงจะนึกถึงพระ หรือนึกถึงความดีก่อนตาย หลวงปู่ดู่ท่านเมตตาตอบลูกศิษย์ว่า ต้องทำอยู่เรื่อยๆ เหมือนกับทำไมต้องกินข้าวอยู่ทุกวัน ถ้าไม่ทำบุญ หรือทำแต่บาป นึกไม่ออก เช่น มีคนแถววัดสแก ทำบาปกับปลาเอาไว้มาก ก่อนตาย น้องชายของเขาได้เข้าไปบอกว่า ให้ภาวนาพุทโธ แกก็เข้าใจว่าแกงปลาเทโพอยู่ในครัว พอพี่ชายเข้าไปบอกว่าให้ภาวนาอรหัง แกกลับบอกว่ามีแต่กระชังใส่ปลาทั้งนั้น กราบสาธุ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเสียงเกล้า และขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกๆท่าน ที่ร่วมรับฟังในครั้งนี้ ติดตามช่องสร้อยสายธรรมะ บรรยายธรรมคำสอน หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ได้ในครั้งต่อไป และในครั้งนี้ ขอกราบสวัสดีค่ะ